ก็ปกติหลังๆเนี่ยจะเล่นหนังน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าเราเราจะเล่นอันที่เรารู้สึกว่ามันชอบจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้รู้ว่า อันที่เราชอบจริงๆเนี่ยมันน้อย น้อยจน จะไม่ต้องเล่นละ ก็อีกนิดนึงก็จะออกวงการหนังแล้วเพราะว่ามันไม่ถูกใจที แล้วก็ใฝ่ฝันนะฮะว่าอยากเล่นแฟนตาซีอยากเล่นแบบตลกแบบ
อืม อืม
ที่แบบเมืองจีนเขาชอบทำแต่ประเทศไทยไม่ค่อยมีอ่ะ แล้วพอมาเจอบทที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยเราเรามองข้ามไม่ได้จริงๆเราเราเราทิ้งโอกาสนี้ไม่ได้เราเราเราอยากให้คนดูได้ดูด้วยเราได้เล่นด้วยครับเลยต้องรับครับ
อืม
จริงๆแล้วเรามองบทนี้มานานแค่ไหนพี่ มองหาแบบเอ้ย
ผมมองหาตั้งแต่ยังไม่ได้เล่นเรื่องแรกอ่ะผมมองหาตั้งแต่เป็นเด็กอ่ะว่าวันหนึ่งถ้าผมเป็นนักแสดงนะผมอยากเล่นหนังตลกที่มันมี
อืม
Special Effect
อืม
หรือว่าเป็นเรื่องที่ เหนือความเป็นจริงมีอภินิหารมีอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบโอกาสต้องเรียกว่าแทบไม่มีให้เล่นเลยดีกว่านะครับพอมันมีแล้ว มันแบบตอนตอนมีก็ ดีใจแล้วพออ่านบทปุ๊บ ตลกด้วย
อืม
มันยิ่งแบบว่ายังไงก็ต้องขอเมียเล่นอ่ะครับ
คือจริงๆเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างเลือกบทที่จะแสดงนิดนึง
เลือกเลือกเยอะไป
อืม
ถ้าในเรื่องของอาชีพเนี่ยไม่ดีหรอก
อืมอืม
ก็คือเลือกงาน
อืม
นะครับแต่ถ้าในเรื่องของ มุมมองผมผมจะถือว่าเวลาผมรับเลือกเล่นเนี่ยผมถือถือว่าผมเป็นถ้าผมเป็นคนดู
อืม
จะอยากดูไหม ถ้าผมไม่อยากดูผมก็รู้สึกว่าไม่ไม่อยากเล่นแต่ถ้าผมต้องอยากดูเองก่อนว่าเอ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าดูก็เราก็จะเป็นคนเล่น
อืม อืม
ให้ได้ฮะครับผม
ทุกครั้งต้องปรึกษาพี่ฝนก่อนตลอดใช่ไหม
ก็ ต้องปรึกษาทุกเรื่องแหละฮะว่าตอนนั้นงานเยอะไหมหรือก็บทอะไรต่างๆว่าเพราะว่าผมและภรรยาเนี่ยจะค่อนข้างรักเล่นตลกก็เล่นได้แต่ว่าจะรักษาภาพลักษณ์ในเรื่องของบทว่า
อืม
มันไปในทางลบมั่งไหมอะไรเงี้ยอย่าง เรามีครอบครัวแล้วเงี้ยอย่าง
อืม
love scene ที่มันจริงจังอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็ไม่เคยเล่นนะแต่อย่างเรื่องนี้ก็ต้องคุยกันว่ามันเอ้ยเขาเขาผู้กำกับเขาบอกว่ามันแค่ตลกตลก ไม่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 เป็นไรเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ติ๊กเจษฎาภรณ์
อืมอืม
แล้วก็เขาคงไม่มีให้อะไรมากอยู่แล้วครับผม
ก็ก็คือเราไม่อยากรับ love scene อยู่แล้วเพราะว่าด้วย
เราอยากเออเรา <coughs> เราอยากขอผู้กำกับว่าอย่ามี
เออ
ครับ
คือพี่ฝน
เราไม่อยากเล่น
กำชับเลยใช่ไหมพี่
ไม่ฮะผม รู้ได้ด้วยจิตสำนึกของผมเองฮะ
อืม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 
ว่าผมไม่ควรเล่นครับผมเพราะผมรักลูกเมียของผม
อืมอ่าอ่าโอเค โอเคโอเค
เออ
โอเค
ก็คือเรามองภาพลักษณ์เป็นหลัก
ภาพลักษณ์เป็นหลักไม่แล้วเราก็ทำแบบนี้มานานแล้ว
อืม
คนก็รักลูกเรา
อืม
อะไรเงี้ยลูกเราดังกว่าเราอีกอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วอยู่ดีๆเราไปเล่นแบบนั้นเดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ก็ไม่อยากเล่นครับ
อืม
ก็คือห่วงความรู้สึกลูกด้วยใช่ไหม
ครับผมห่วงชีวิตด้วยครับห่วงหลายอย่าง
อืมอืมรอรอเขาโตกว่านี้นิดนึงก่อน ค่อยว่ากันเอาเหรอ
ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นครับตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นครับผม
ก็คือไม่มีความคิดอยากจะเล่นเลยโต
ไม่มีความคิดอยากจะเล่นเลย ไม่อยากเล่น love scene ครับ
อืมอืมอืม
เออ
ไม่ใช่ทาง
ไม่อ๋อ ก็คือเราไม่ได้กลัวพี่ฝนใช่ไหม
ไม่ <laughs> มันเป็นจิตใต้สำนึกว่าเรารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ทางของเราเราก็เล่นแค่ตลกโปกฮา
อืม
อืมเหมือนให้เกียรติครอบครัว
ให้เกียรติครอบครัวครับ
ล่าสุด